รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการถกธรรมอีกครั้งนะครับกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพรจ้ะ
และขออนุญาตนั่งเก้าอี้เนื่องจากปัญหาสุขภาพครับ
ตามสบายเท้าไม่ดีเข้าใจกันเลย
ครับผม หลวงพ่อครับตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยเรื่อง ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย เกิดที่จะตัวบุคคล หรือเกิดเพราะว่า ตอนนี้โอ้โหมันความเจริญและความคิดความอ่านมีอะไรออกมาเยอะแยะข่าวที่ ไม่เคยคิดว่า จะเกิดขึ้นไม่เคยได้ยินลูกข่มขืนแม่
ฆ่าพ่อฆ่าแม่
พ่อข่มขืนลูกจนท้อง
ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่เยอะ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่
ฆ่าพี่ฆ่าน้อง
ลูกพ่อเอาลูกไปโยงเสาเคี่ยนเอาน้ำกรดราดโอ้โหมันดุเดือดเลือดพล่าน
มันไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์นั้นนะ
ครับมันไม่เคยคิดว่าเราจะได้มีโอกาสมาเห็นข่าวแบบนี้ในยุคนี้ในยุคหนึ่งของชีวิตเราพระอาจารย์
ใช่ เอามาว่าตอนก่อนเนี่ยที่เขามีธรรมเนียมไว้ดี
ครับ
สวดมนต์เสร็จ ให้แผ่เมตตา
ครับ
แผ่เมตตามันก็ชัดเจนนะขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ครับ ครับ
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน
ครับ
อย่าได้อาฆาตพยาบาทอะไรเนี่ย
ครับ
อามาว่าไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีทำกันอยู่สักกี่ครอบครัว
ครับ
ถ้าบทแผ่เมตตายังดังอยู่ในบ้านนะ
ครับ
ทุกบ้านทุกบ้านทุกหลังคาเรือน เราเชื่อว่าเหตุการณ์ ดีๆจะกลับมา
ครับศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ
แต่ตอนนี้เขาไม่เอาเขานึกนี่ เนี่ยมานั่งฟังก็ว่าเอาเพลงเก่าๆมาร้องนะรักกันไว้เถิด
ครับ
ตื่นเถิดชาวไทย น่าจะมีสักเพลงหนึ่ง
ครับ
ขอให้ศีลธรรมกลับมาเถิดขอให้ความเมตตาปราณีกลับมาเถิดไอ้แต่งเพลงนี้สักเพลงนะ
มันเป็นเพราะว่าความเจริญทางด้านวัตถุมันมาปิดบัง
แน่นอน
เพราะทุกวันเนี่ยทุกคนเลื่อนผ่านจอโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาหารการซื้อเสื้อผ้าปัจจัยสี่เดี๋ยวนี้มี ในโลกออนไลน์ในโทรศัพท์แม้แต่ธรรมะเองก็แล้วกัน
ใช่
ธรรมะเองก็เดี๋ยวนี้ แม้แต่พระคุณเจ้าเองหรือหลวงพ่อเองก็จะต้อง ปรับการเผยแผ่พระธรรมเข้าสู่ระบบออนไลน์เข้าสู่ Facebook เข้าสู่ระบบการมีแฟนเพจในช่อง YouTube ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะแต่ทุกวันนี้เขาบอกว่าแข่งกันที่คอนเทนต์ พระพยอมยังมีคอนเทนต์ที่แบบยุคเก่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าพระพยอมเป็น
เอามาใช้ทั้งสองยุค
ทั้งสองยุค อ่า
บางช่วงบางเทศกาลก็เทศแบบเก่าๆเล่าเรื่องเก่าๆเช่นวันศาสตร์เนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ก็แปลเป็นแบบภาษาง่ายๆวันที่หมาพลอยกันยินดี
ฮะ อ่า
หมาวั
ยังไง
ดยินดี
ยินดีมากเพราะว่า
เป็นวันอิ่มของหมา
อิ่มเลย
เพราะว่า อาหารมาเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันศาสตร์เนี่ยหมาก็พอยินดี
ครับ
เป็นที่ยินดีของสุนัข
อ่า
สองปู่ย่าตายายที่มาคอยดูลูกหลานทำบุญทำทาน
ก็ยินดี
ไปให้ก็จะพอยินดี
ยินดี
อันนี้ถ้าอย่างนี้จะเทศเรื่องเก่า
ครับ
แต่ถ้ามาถึงโครงการเรื่องเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างที่ว่าโทนี่จะมาจะไปใครไป
ครับ
เราก็ต้อง จับประเด็นนี้มาว่าทำยังไงให้คนไทยเนี่ย
แบบนี้ ลุงตู่อยู่ยาวไหม
ถ้าจะให้ดีนะถ้าอยู่ให้ดีนะ เห็นใจคนที่ชอบโทนี่บ้างโทนี่บ้าง และคนที่ชอบโทนี่ ก็เห็นใจคนที่ชอบลุงตู่บ้าง
ครับ
เราจะอยู่ด้วยกันอย่างแหมชื่นมื่นเลย
ครับ
ตอนนี้
วันนี้เนี่ยล่าสุ
พวกใครพวกมัน
ดณตอนนี้ที่เรากำลังอัดรายการ 11 อรหันต์แห่งพลังประชารัฐยื่นใบลาออกเพื่อกดดันคณะเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการบริหารพรรครัฐมนตรีในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐทุกคนลาออก
แล้ว ใครคนกดดัน มนัส
ก็ไม่ทราบเขาก็ลาออกเหมือนที่มนัสกำลังจะเล่นกับงานเหมือนครั้งที่แล้ว
ธรรมนัส
ตอนนี้ก็ถ้าเกิดตามกฎหมายพรรคการเมืองบอกว่าถ้ากรรมการบริหารพรรคลาออกเกินครึ่งถือว่าคณะกรรมการบริหารทางคณะเนี่ย
บอก
สิ้นสุดสมาชิกภาพไปด้วย
ไม่
และพรพิมลก็จะต้องไปธรรมนัสผู้กองก็จะต้องไปเขาเรียกวันนี้เขาเรียกว่าครั้งที่แล้วเขาเรียกว่ากบฏผู้กอง งานนี้เขาเรียกว่าแผนล้มผู้กอง
<laughs> แต่
เขายังมอง
ไม่ใช่มีพรรคเดียวนะ
ไม่มีพรรคเดียว
แต่ตะกี้ที่ว่าสามเอาละสามหญิงอะไร
ครับ สามหญิงสามศึกสามนางพญา
นั่น
ไม่ใช่มีเฉพาะสามนางพญาอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่แดงปูอ้อนะฮะ การที่
แล้วก็ทางฝ่ายภาคใต้เขาก็มี
ครับ
เขาก็ล่อกันเละเหมือนกัน
ครับตอนนี้เขาเรียกว่าแซ่บนัวยิ่งกว่าปลาร้า
เนี่ยอาตมาว่าเพราะเหตุนี้นะ ที่ทำให้ประเทศไทยจะ ถูกทวงความเจริญไปอีก
ครับ
แต่ถ้าปุ๊บมันดีกันเมื่อไหร่ปั๊บอาตมาว่าประเทศไทยเนี่ยกระโดดเลย
ครับมีโอกาสนั้นไหมครับหลวงพ่อ
ถ้าบทเรียนนะเขาก็บอกว่าคุณรู้ไหม ตอนนี้บทเรียนเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็โทษน้องน้ำริษยา
ครับ
ปี54
น้ำน้องปู
<laughs> แล้วเขาก็ชื่น ไอ้คนทางสุพรรณเนี่ยชื่นชมบรรหาร
ครับ
แต่คราวนี้ คนทางสุพรรณ
วันนี้บรรหารไม่อยู่แล้ว
นั่นเนี่ยน้ำก็เลยไป
ครับ
นโยบายเปลี่ยน
ในที่สุดก็ มีเรื่องศึกสามนางพญา ปูแดงอ้อนะนั่นก็หมายความว่า เรากำลังวนกลับไปสู่ความขัดแย้งเดิมๆในปัญหาการเมืองอยู่
แล้วเวลาขัดแย้งนี่นะอาตมาสังเกตดู
ครับ
ทุกพรรค จะมีการถอนตัว
ครับ
ขับออก
ครับ
บ้างถอนตัวบ้าง
ย้ายค่ายกันตลอด
ย้ายข้างตลอด
ครับ
ถามว่าคนเราเนี่ยผนึกกำลังกันไม่อยู่
ฮะ
แล้วจะไปเอาอะไรอยู่จะไปสู้อะไรได้ เวลากองทัพเนี่ยเขาจะชนะเนี่ย ก็ต้องผนึกอยู่ มันถึงจะต้านข้าศึกได้
ครับ
นั้นตอนเนี้ย เราจะเอาสมองที่ไหนอ่ะ ที่โบราณก็บอกหัวเดียวกระเทียมลีบ พอสามหัวเปลี่ยนเป็นฟัดกันอย่างเงี้ยขออภัยที่พูดหยาบ
ครับ ครับ
ถ้าไหลหัวแล้ว ร่วมคิดร่วมทำ
หลายหัวแทนที่จะเอาสมอง ข้อดีข้อเสียข้อด้อยข้อเด็กของแต่ละคนเข้ามาร่วมกันแล้วก็ตกผลึก่
ใช
เป็นแนวคิด
ถ้าประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ครับ
ปัญหาบ้านเมืองจะถูกแก้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แต่ทุกวันเนี่ย
นั้น
ปัญหาบ้านเมืองไม่ถูกแก้ คนที่จะเข้าไปแก้ดันไปก่อ
ครับ
เพิ่มขึ้นอีก
ครับ เนี่ยทุกอย่างเดินไปได้สวยมาแล้ว ศึกสามนางพญามาไง เขาลุออกมาปุ๊บเสรีภาพทางการเมืองของ ฝ่ายค้านแล้วกันฝ่ายค้านทุกพรรคแตกสลายประสานสั้นเส้นและยิ่งกว่าโจ๊กกองปราบอีก
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า ไอ้พรรคที่หลายๆคนยิ่งเยอะยิ่งแตก
ฮะ
แม้แต่คนเดียวนะ
ฮะ
พรรคคนเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้แตกกันในพรรค
นะ
แต่ก็แฝงไปแฝงมา
ครับขนาดเป็นเจ้าของพรรคเขาเรียกว่าพรรคพระพุทธเจ้ายังยุบพรรคตัวเองเลย นะ พรรคพระพุทธเจ้ายังยุบพรรคตัวเองเลยแล้วก็ไปอยู่กับพรรคอื่นไม่รู้ว่าเป็นสสเดชสารก็เพิ่งตัดสินไปเนี่ยก็เป็นมิติใหม่ของวงการยุติธรรม
ใช่
ทีนี้ยิ่งบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราธรรมะของพระพุทธเจ้าข้อเดียวเนี่ยที่เราขาดกัน คงจะใช้ชื่อว่าสามัคคี
เนี่ยเขาพูดเขาวิเคราะห์กันนะเมื่อเร็วๆเนี่ยประเทศไทยตกต่ำเปราะบางทุกวันนี้เพราะ
ครับ
ขัดแย้งสูง
ครับ
สมานฉันท์ต่ำถ้าสมานฉันท์พลิกกลับมาเป็นสูง
ครับ
ขัดแย้งต่ำ
ครับ
มันก็กระเด้งเลย
ครับ
ถ้าขัดแย้งอย่างสูง สมานฉันท์ต่ำทุกอย่างก็จะต่ำตามเศรษฐกิจต่ำ สังคมบ้านเมืองไปหมด
ครับหลวงพ่อในความคิดเห็นของพระพยอมกัลยาโณ นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เรามานั่งวิเคราะห์หรือมานั่งถกกันวันนี้เนี่ย มันเกิดจากปัญหาของอุปนิสัยของคนไทยโดยแท้โดยเนื้อแท้ หรือ เรากำลังถูกแทรกแซงจากต่างประเทศ
มันก็มีส่วนทั้งสอง ไอ้ต่างประเทศมันก็จ้องที่จะเข้ามายุนั่นทำนี่แล้วก็แล้วแต่มีส่วนบ้าง
ครับ
แต่มันไม่ล้าเท่ากับภายใน
ครับ
ในการที่จะสร้างนิสัยคน ไทยให้รักสามัคคีกันไม่ได้ จะต้องแข่งขันแย่งดีแย่งเด่น แล้วก็ ไปไปมามาไปลมเปรี้ยงไปที่ตัวเสื่อมเลย
ครับ
คือเห็นแก่ตัวจัด
ครับ
เห็นแก่ตัวนี่เป็นตัวชั่วร้ายที่สุด
เขา
ไม่รู้ว่า
ครับ
ถ้าพวกฉันได้ฉันยอม
อ่า
ถ้าพวกฉันไม่ได้
ไม่ยอม
ฉันไม่
ทุกอย่างเตะตัดขา ทุกทำทุกวิถีทาง เรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
ใช่
เราจะเห็นการประชุมกรรมาธิการประชุมรัฐมนตรีประชุมอะไรของเขา มันมีการกล้าแสดงออกถึงการ ถ่วงกันอย่างไม่อาย
ใช่ ใช่ใช่
เขาเรียกว่ากูจะนั่งเฉยๆใครจะทำไม กูจะไม่ทำก็ทำไม
ก็อย่างที่ <laughs> เพลงที่ร้องว่า ถ้าให้โทนี่มาเนี่ย ไม่รู้ว่าโทนี่จะมายังมีความสุข หรือมาเพิ่มทุกข์
ครับ
โทนี่ยังไม่รู้เลย
คือมองหน้าตาทุกวันเนี่ยผมคิดว่าโทนี่กำลังมีความสุขแหละ คือทุกอย่างเดียวที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินเกิด
ใช่ เท่านั้น
ครับ
ไอ้เรื่องมีกินสถานภาพทางสังคมเขาสบายอยู่แล้ว
โอ้โห เขาสบายแต่ถ้าเขากลับมาเนี่ย <laughs> เขาอาจจะมีความสุขอย่างเดียว ของเขาคือการอยู่ในแผ่นดินไทย
ใช่
ก็เป็นได้
แต่อยู่แบบ ทุก
ท่ามกลาง108ปัญหา
ใช่ ลุมเล้า
ครับ
แล้วจะเป็นไปอย่างตอนนั้นไหม
ครับ
จำได้ไหมที่เขาโดนลอบสังหาร
ครับ
อะไรจำนองเนี้ย
ครับ
ถ้า ลอบสังหาร มันก็
เครื่องบินระเบิดเครื่องบิน
มันอก
ลอบยิง sniper นะ ประเทศไทยสิ่งที่ไม่เคยมีเรามีมาหมดแล้วและก็คิดว่าเราจะมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปกับการขัดแย้งระหว่าง บุคคลในสังคมหลวงพ่อ
ไอ้ความขัดแย้งเนี่ย หลวงพ่อพุทธทาสเคยใช้สำนวนว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
อุปัตถวะ
ครับ
อุปัตถวะเนี่ย มารแปลไปตรงภาษาใต้ก็บอกอุบาท
ครับ
การขัดแย้งเนี่ยมันเป็นอุบาทชนิดหนึ่ง
น่ะ
ที่ทำให้ทำลายความเจริญความสงบร่มเย็น
น่ะคนเหนือเขาเรียกว่าเป็นขึดเมือง
ขึดเมือง
ขึดเมือง ครับ
บ้านเมืองที่มีขึดเมืองนี่
ครับ
อยู่กันไม่เป็นสุข การขัดแย้งเนี่ยมันเป็นอุบาทชนิดหนึ่ง
นะ
ที่ทำให้ทำลายความเจริญความสงบร่มเย็น
เนี่ยคนเหนือเขาเรียกว่าเป็นขึดเมือง
ขึดเมือง
ขึดเมือง ครับ
บ้านเมืองที่มีขึดเมืองนี่
ครับ
อยู่กันไม่เป็นสุข
ครับ
นัด2 วันนี้ดู ไปทำอะไรกันข้างเจดีย์
ครับ
อันนี้ก็เกิดขึดเมืองนะ
อ่า ครับไป
ไปทำอะไรโคนต้นยาง
ต้นยางก็ <laughs> ล้มเลยนะน่ะมันก็แปลกหลวงพ่อเราว่าปีพันปีมันก็ไม่ได้ล้มขนาด
ไม่มีนะไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่มีครับอายุเป็นหลายร้อยปีแล้วต้นยางถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าเนี่ยฮะ
ใช่ ไอ้ฟังไอ้สองคนที่มันไป ร่วมรักกัน มีเพศสัมพันธ์กันที่ข้างเจดีย์นะ
ครับ
คนเหนือเขาถือมาก
โอ้โหเป็นขึดบ้านขึดเมืองเรียกว่าต้องทำบุญเมืองเลยนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ ไม่น่าเชื่อนะ คนเคยเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกันไป
ครับ
แล้วมาเจอกันเนี่ย ไม่มีสติสัมปชัญญะกาลเทศะสถานที่อะไร
ครับ
ไม่เหลือในสมองเลย
ผมคิดว่าเงิน
เหลือแต่อารมณ์หยาบ
ในสตางค์ในกระเป๋าเขาคงมี ถ้าคงไม่คิดว่าเราจะไปหาความสุขกันแบบมนุษย์ โลกธรรมดาที่ยังมีสภาวะของกิเลสอยู่
เอาฟังดูแล้วก็มาให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
ถ้าเป็นเรา
มันดูแล้วมัน
ไม่ยอมออกข่าวแล้ว
ครับ
ปี๊บคุมหัวแล้ว
ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนี่เอาพูดตรงๆว่า ถึงแก่กระโดดน้ำตายก็มีหลวงพ่อ
แน่นอน
ครับ
แน่นอนเลย
ผมเคยเห็นข่าวแบบนี้หลายคนบางคนไม่เป็นความจริงถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับบ้านนี้บ้านนี้
เขา
เขารักษาศักดิ์ศรีของเขาเขาโดดน้ำตายเลย
ใช่
คนเรา เขาเรียกว่า
มันมี
ฮิริโอตปะ
คนโดดน้ำตายที่น่าสังเวชอย่าว่าแต่ทำชั่วเลยนะ
ครับ
เขาใส่บาตรนะ
ครับ
ผู้หญิงสมัยก่อนก็จะมีสบายเฉียง
ครับ
ผ้าสบาย แล้วลมมันปลิวอะ
ครับ
ไปถูกหัวพระหัวเณร
ครับ
แล้วเขากระชากกลับพอดีพระปลงผมใหม่ๆ
บาท
มันก็ติดไอ้
ไอตอผม
ติด <laughs> ใช่ ติดสบายผ้าสบาย
อ่า
หัวมากระแทก
โอ้
เชื่อไหม
ครับ
แกกลับไปแกหมดความสุขเลยแกบอกไม่น่าจะทำบาปไม่น่าเป็นอย่างนี้แล้วก็โดดน้ำตาย
ครับ
นี่ขนาดทำดีนะ
ครับ
ถ้ารู้ว่าทำชั่วอย่างนี้อยู่กันไม่ได้
ครับแล้วคนบางคนทำชั่วเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยไม่กี่วันมัน นะพระไปพาผู้หญิงเข้าโรงแรมแล้วก็ มาบอกว่าไม่ผิดแล้วจะไปโกรธท่านเจ้าวาดอีก
ออกพรรษาแล้วเจ้า
ออกพรรษาทำอะไรก็ได้
อาวาสสั่งมาใช่ไหม
เจ้าวาดสั่งมาใช่ไหมอันนี้เป็นสายมาใช่ไหมเจ้าวาดใช่ไหมไม่ผิดไม่ผิดไม่สึกเดี๋ยวจะรับกฐินก่อนอะยังจะรับกฐินก่อนอีกหลวงพ่อ
เนี่ย
<laughs> มันยังคิดได้เหรอ
ไอ้ความหน้าด้าน
มันจะเอาแบบไหนมันต้องเชื่อแบบไหนคนแบบเนี้ย
เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าคนคนนี้ก็เรียกภาษาธรรมะเรียกทุงมังกุ
ครับ
ทุงมังกุแปลว่าผู้เก้อเขินไม่มีเก้อยาก
ครับ สมัยนี้เราบวชง่ายไปไหมบวชง่ายไปไหมหลวงพ่อ
เป็นคนเก้อยาก ให้บวชนะโอ้ไม่ใช่ตอนนี้ยากแล้วนะ
บวชง่ายไปไหม ครับ
เมื่อก่อนที่จะเกิดเรื่องเมื่อประมาณสัก2 ปีไอ้นั้นบวชง่าย
ครับ
ขนาดอดีตกำนันดัง
ครับ
กำนันนักกันนำ
ครับ
อยากบวชนี่ 3-4 ชั่วโมงไปบวชได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปซ้อมไปอะไรอยู่ที่วัด
ครับ
แต่ตอนนี้หลังมาเนี่ย ต้องมีผู้การผู้กำกับ
ครับ
ตรวจเช็คประวัติ
ครับเช็คประวัติอาชญากรรมก่อน
ไปก่อคดีอะไรมาบ้าง
ครับ
ถ้าก่อคดีมาก็ไม่ให้บวช
ครับมีคดีติดตัวมีหมายจับมี ประวัติการต้องคดียาเสพติด
เป็นผลให้อะไรรู้ไหม พระเคยมี 5-6 แสนลูก
ครับ
เหลือ 200,000ไม่ถึงแล้ว
ครับ
เพราะบวชยากเนี่ย
บวชยาก
เลยไม่ได้บวช
ครับ
มาติดต่อที่วัดหลายรายพอไปเช็คประวัติ ขัดนู่นขัดนี่
ครับ
เลยไม่ได้บวช
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ายากอีกนิดนึงแต่ว่าก็ยังมี บุคคลที่หลุดรอดเข้ามา
ไม่ใช่ มันเขาเรียกอุปชายะกับอุปชายาก อยากได้ค่าบวช
อยากได้ซองมาเหอะ
อยากได้สอง
ครับ
ก็เลยบวชไม่ต้องทำพิธีอะไรมาก
ครับ
ไม่ต้องคัดสรร ไม่ต้องคัดกรอง
อย่างนี้เป็นความย่อหย่อนในคณะสงฆ์เองหรือว่า
มันเฉพาะคนน่ะเฉพาะองค์เฉพาะองค์คน
เฉพาะบุคคลเฉพาะบุคคลเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะฮะไม่เราไม่ได้ว่า
ใช่
ไปกล่าวหาพระอุปัชฌายะท่านว่าท่านไม่คัดกรองแต่ว่าบางรูปบางท่าน
ใช่
ก็ไม่ได้ระวังเรื่องนี้นะหลวงพ่อ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องบีบคั้นหัวใจพระอุปัชฌาย์ คือญาติเป็นญาติโยมเป็นผู้อุปถัมภ์วัด
ครับ
แต่นี้มีลูกหลานติดยาประพฤติเลวเกเร ทำไงพ่อแม่เขาอุปถัมภ์มาทั้งตระกูลเลย
ครับนั่นศาลาก็ชื่อเขา
ชื่อนะชื่อ
เมนก็ชื่อเขาว่าต่างก็ชื่อเสาก็เขา
เขา ใช่ จะไม่รับให้ลูกเขาบวชเป็นคนดี
เดี๋ยวเขาถอนเสาเอาสิ โธ
ไอเนี่ยมันเรียกเขาเรียก
นั่นก็
สถานการณ์บีบคั้น
ขาดฐานการบีบบังคับนะฮะเพราะปัจจุบันเราก็ไม่ เขาว่าขาดโยมก็ไม่ได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้พระทำอะไรก็ไม่ได้หลายอย่าง
มันใช่
นะ
ถ้าต่างคนต่างขาดกันแล้วนะเขาบอกอะไรนะ
ทำไม นะ
บ้านกับวัด
ขาดกันก็บรรลัยนะขาดกันนะ
ถ้าช่วยกันก็
เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ในปัจจุบันก็จะต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนรูปแบบ ในการรักษาพระธรรมวินัยเนาะหลวงพ่อเนาะเราใช้คำแบบนี้เนาะ
ใช่
ครับ คือเราจะว่าไปเพื่ออวยโลกเลยโลกมันเปลี่ยนไปเราก็รักษาพระธรรมวินัยให้สามารถ ขนานควบคู่กับ
แต่เรามีพระต้นแบบดีๆ
ครับ
อย่างสมเด็จปอ.ประยุตโตสมเด็จโกศาจารย์
ครับ
แล้วก็มีพระดีๆอีกหลายรูปที่เป็นต้นแบบตัวอย่าง
ครับยังเป็นที่ชื่นใจของพุทธศาสนิกชน
แล้วสอนได้ดี
ครับ
จะเป็นท่านอาจารย์ ไพศาลวิสาโล
ครับ
อะไรต่ออะไรที่ออกโทรทัศน์ แม่พุทธน่าฟังหน้าเริ่มใสเนี่ย
ครับ
เรายังโชคดี
ครับไม่รวมถึงพระอาจารย์ยันตะอมโลนะอันนี้ไม่รวมนะ
<laughs> อันนั้น ปล่อยเป็นพระพิเศษคนพิเศษดีกว่า
เป็นคนพิเศษ
เป็นคนพิเศษ
เป็นซุปเปอร์มัง
<laughs>
<laughs> แล้วทุกวันเนี่ยอย่าง โพธิรักษ์ ของสันติอโศกเนี่ยหลวงพ่อยังมีความเห็นเหมือนเดิมนะเมื่อสมัยก่อนที่หลวงพ่อเคยแสดงความเห็นตอนที่เขาแยกออกไปไหม ยังมองเหมือนใน
ก็มองอยู่อย่างเดียวว่า ถ้าเขาไม่แยก แล้วก็ปรับตัวให้เป็นทางสายกลางกลมกลืนนะเขาจะทำงานได้ดีกว่านี้
ครับ
เขาจะมีมวลชนมากกว่านี้
ครับเขาก็ระดับสมัยนั้นเขาก็ระดับเดียวกับธรรมกายนะหลวงพ่อ
ใช่
มา
ตอนที่เขาออกใหม่ๆเนี่ย เขาได้คนเยอะมาก
ครับ
หมอนักศึกษาเยอะมากนะ
ครับครับนักวิชาการ
แต่นี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศยังไงไหม กินน้อยมักน้อยสันโดษ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ต้องอาบน้ำ8 ขันทุกคนแล้วแต่ว่า ไอ้เรื่องน้อยๆเนี่ย
ครับ
แต่ทำมากนะ
ครับ
ปลูกนั่นปลูกนี่ทำนู่นทำนี่
ครับ ฮะ
พืชผลทางการเกษตร
ผมติดตามช่อง YouTube
ปุ๋ยเปยก็ผลิตเอง
ลงหลายๆโอ้ทำหลายอย่างเลย
ทำเยอะมาก
ครับปลูกต้นไม้ปลูกสารพัดนะครับ
ใช่เยอะมาก ทำเยอะมาก
ทำเยอะ
พูดง่ายๆเอาของสังคมไปน้อย
ครับ
แต่ทำคืนสังคมเยอะ
เยอะเยอะจริงๆครับ
เขามีร้านขายของขายไง เขาเอาขาดทุนเป็นกำไร
ครับ
เขาเอาบุญเป็นกำไร
เหมือนวัดสวนแก้วเลยฮะเหมือนวัดสวนแก้วแต่คือเพียงแค่ว่าคนละแนวทางแค่นั้น
ไม่ใช่นิดเดียวเท่านั้นนะ
อ่า
ถ้าเขาไม่ดีดตัวออก
ครับ
แล้วก็ไปยกเรื่อง อะไรเรื่องกินเจเป็น
เป็นหลัก
แล้วถ้าใครไม่กินเจเนี่ย มันเกิดเรื่องน่าเศร้าอยู่ที่ มันมีลูกสาวพ่อแม่เขาอยู่กันมาดีนะ
ครับ
กินอะไรก็ตามปกติ สามัญปกติธรรมดา
ครับ
ต่อมาลูกสาวเนี่ย ไปเข้าอยู่
แล้วก็ต้องกินมังสวิรัติ
สำนักแล้วไปกินเจใช่พอกินเจเนี่ยเกิดศรัทธาเกิดมีความสุข
อ่า
ก็มาอ้อนวอนพ่อแม่ให้เลิก
ครับ ครับ
พ่อแม่เลิกไม่ได้
ครับ
ก็ยังกินผักกินหมูกินไป
อ่า
ลูกว่า
อ่า
แม่กับพ่อเนี่ยทำตัวเป็นยักษ์เป็นมารกินเลือดกินเนื้อเขา
อ่า
เลิกก็มา
ก็เป็นปัญหาในครอบครัว
พ่อก็บอกเลิกไม่ได้
ครับ
แม่ธรรมดา พ่อแม่อย่างนี้ทำตัวอย่างเงี้ยเป็นวัวมันควายเป็นยักษ์เป็นมาร
อ่า ครับ
กินเลือดกินเนื้อเขา
ครับ
พ่อกับแม่ก็หลุดมาคำ เองที่กินแต่ผักแต่หญ้า ก็ทำตัวคล้ายๆวัวคล้ายควาย
แหม
ก็เลยทะเลาะกัน
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันเลย
หลวงพ่อพุทธทาสพูดไว้คำหนึ่ง
ครับ
กินอะไรก็แล้วแต่อย่าได้ทะเลาะกัน
ครับ
กินแล้วต่างคนเอาแรงไปทำประโยชน์ กินผักกินเจก็เอาแรงไปทำประโยชน์
ครับ คิดถึงหลวงพ่อพุทธทาส ถ้าหลวงพ่อพุทธทาสยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านคงจะมีธรรมะ ที่จะมอบให้สำหรับสังคมตอนนี้
สังคมนักการเมือง
ครับนักการเมืองตอนนี้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว
และเกิดเรื่องแต่ละครั้งละครั้งนะ
แต่ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเกิดสังคมคอมมิวนิสต์
ครับ
ท่านก็บอกว่า สังคม ธรรมิกะ
ครับ ครับ
สังคมนิยม
ครับ
หลุดออกมาช่วงนั้นน่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าสวนกระแสกันน่าดู
ครับคือถ้อยคำของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยหยุดสังคมไทยไว้ได้เกือบทุกครั้งพอเกือบทุกครั้ง
พอสมควร ใช่ เกือบทุกครั้ง
เกือบทุกครั้งผมใช้คำว่าเกือบทุกครั้งที่สังคมมีปัญหาแล้วก็ให้ธรรมะให้คนในสังคมเนี่ยหยุดณวันนี้ หลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณ หรือ รับพระราชนามเป็นพระราชนิเทศนะครับ เป็นเจ้าคุณชั้นราชเลยแล้วก็สืบสานปณิธานของหลวงพ่อพุทธทาสอินทปัญโญ หลวงพ่อมีธรรมะ อะไรที่จะบอกกับสังคมตอนนี้ว่า หยุดเถอะ
ต้องบอกว่าหยุดเกลียดกันเถอะ
ครับ
หยุดเกลียดกันเถอะ แล้วก็มาเดินหน้าสามัคคีไปด้วยกัน
ครับ
ปรองดองกัน
ครับ
ถ้ายังไม่หยุดเกลียดนะ เท่ากับเราหยุดความเจริญของสังคมไทยและประเทศชาติ
ครับ ไม่หยุดเกลียดเท่ากับหยุดความเจริญของสังคมและประเทศชาติ
ของประเทศและประเทศชาติ
นะครับ
ใช่
ถ้าคุณยังไม่หยุดเกลียดกัน
ถ้าคุณยังไม่หยุดเกลียดกัน
เท่ากับคุณกำลัง หยุดความเจริญของสังคมและประเทศชาติ
ขออีกนิดหนึ่ง
ครับ
ในพรรคเดียวกันเนี่ย ถ้าไม่หยุดเกลียดกันเนี่ย คุณจะเหลือสสลดลงลดลงลดลง
ครับ
แต่ถ้าคุณหยุดเกลียดกันเมื่อไหร่นะ
ครับ
สสในพรรคเนี่ย จะเพิ่มขึ้น
ครับไปคิดเอานะครับว่า ธรรมะที่คุณได้รับวันนี้มีประโยชน์นะฮะ พุทธสุภาษิตท่านบอกว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงในหมู่คณะก่อให้เกิดสุขนะครับถ้าวันนี้ พระพยอมมีใบต้านโกงนะฮะมีใบต้านโกง มีใบต้านโกงนะฮะมีต้านหน่วยงานโกง เพราะฉะนั้นผักและผลไม้ที่วางอยู่ตรงนี้ จะมีใบประกาศบ้างไหมครับสำหรับวัดสวนแก้ว
เราต้านความอดไม่มีกิน
ครับ
ไม่ได้ต้านโกงโดยตรง
ครับ
ต้านการไม่มีกิน
ครับ
ที่วัดเราพยายามสอนว่าอย่าโกงคน ที่มาเป็น ผู้ซื้อผลิตภัณฑ์จากวัดผลไม้รากไม้จากวัด อย่าขายเขาแบบโกงกินหากินเป็นหากรรมหาโกงหาเวรเลย หยุดโกงได้อย่างเดียวทุกอย่างจะมั่งมีสีสุขเพิ่มขึ้นอย่างทันทีถ้าเพิ่มโกง ก็จะเพิ่มความอดอยากยากจนความน่าเชื่อถือ ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตอนนี้นะเขากำลังนิยมคำว่า ครัวโลก
ครับ
อาหาร
ครับ
เป็นครัวโลกเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยนี่เหมาะที่สุด
ครับ
กับดินฟ้าอากาศที่จะผลิตอาหาร
ครับ
ป้อนเข้าครัวโลก
ครับ
ถ้าโลกนี้เนี่ยไม่มีอาหารตัวเดียวเนี่ย
ครับ
มนุษย์สัตว์อยู่ไม่ได้
ครับ
แต่พุทธเจ้าถึงบอกว่า
แล้ว
สัตว์ทั้งหลายอยู่ได้ด้วยอาหาร
ครับ
มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ได้ด้วยอาหาร
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการถกธรรมนะครับนำเสนอเรื่องราวของธรรมะดีๆ กับสภาวะภาวะสังคมบ้านเมืองในปัจจุบันครับวันนี้กราบสวัสดีครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อ